ใครกันที่มันตามทำร้ายหนูขวัญแก้ว หนูจำหน้ามันได้ไหมลูก
คนหน้าตาโรคจิต บ้ากามนะคะ
ตายจริง
ไอ้ศูนย์คนที่แกไล่ตามจับเนี่ยมันคือใครกัน นายหรือนาง
นางเด็กโรคจิตมือไวใจแคบเห็นแก่ตัวชอบขโมยของของคนอื่น
คุณศูนย์โดนเด็กคนนั้นขโมยของไปเหรอคะคุณศูนย์
ครับ ผมโดนเด็กบ้านั่นขโมยของมาก่อนหน้านั้นละ ผมจำหน้าได้ก็เลยตามไปทวงของของผมคืนแต่ว่าเด็กบ้านั่นกลับหาว่าผมเป็นอำนาจนิยมใส่ร้ายมัน
แต่ว่าแก้วหนีไอ้โรคจิตบ้ากามนั่นมาได้อะถือว่าเก่งมากๆเลยนะ
แต่ยายเห็นกระโปรงหนูขวัญแก้วขาด แล้วนั่นมันไปโดน
ไอ้โรคจิตบ้ากามนั่นมันพยายามจะข่มขืนหนูอะค่ะ แล้วมันก็เลยฉีกกระโปรงหนู
เร็วมาก
นี่แสดงว่า พี่ศูนย์ไปเจอเศษกระโปรงของแก้วที่ขาดแล้วก็เลยเอามาพันแผลห้ามเลือดให้ตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับ
โหย นี่โชคดีนะที่ไอ้โรคจิตมันช่วยฉีกกระโปรงน้องขวัญแก้วอะรอให้นายเอามาใช้ห้ามเลือด นายก็เก่งเนาะ เอาตะปูออกได้เองแล้วก็ห้ามเลือดได้เองอีก
แถมพันจะเรียบร้อยด้วยนะคะ
แสดงว่าเรื่องเด็กโรคจิตกับไอ้โรคจิตที่เกิดขึ้นกับศูนย์แล้วก็น้องขวัญแก้วมีเวลาและสถานที่ใกล้เคียงเฉียดฉิวกันมาก
โชคร้ายที่คุณศูนย์กับหนูขวัญแก้วไม่ได้พบกัน ไม่อย่างนั้นนะจะได้ช่วยกันจับไอ้สองคนนั้นส่งตำรวจ ลืมมันซะนะหนูขวัญแก้ว
หนูก็พยายามสวดมนต์ขอพรว่าอย่าได้พบอย่าได้เจออีกค่ะ
ผมก็ขอสาบานว่าถ้าเจอเด็กโรคจิตนั่นอีกผมจะจับมาลงโทษให้เข็ด จะจับส่งเข้าโรงเรียนดัดนิสัยดัดสันดานซะ
เออ พี่ศูนย์คะ ที่บ้านส่งข้อความมาบอกว่าช้อปปิ้งไม่สบายค่ะ
ลูกสาวของพี่ชายนะคะเป็นน้องหมา พี่ทิพย์คะ รีบพาพี่ชายเนี่ยกลับไปดูลูกสาวเถอะค่ะ
ผมต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ยุ่งยากไปด้วย
พี่ชายยังพาพี่นาฏไปทานข้าวไม่สำเร็จเลยนะคะ อย่าลืมแก้ตัวนะคะพี่ชาย
ขอบใจที่ห่วงใยแล้วก็ให้คำแนะนำนะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันผมจะกลับมารับน้องสาวผมไปเยี่ยมบ้านแล้วก็เยี่ยมช้อปปิ้ง ทุกคนคงคิดถึงน้องสาวผมแย่ละ
สองพี่น้องคู่เนี้ยพูดจาเออออกันน่ารักจริงๆ
ก็พวกเรารักกันไง
เอาละครับงั้นผมขอตัวไปส่งทิพย์ส่งศูนย์กลับบ้านก่อนนะครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
BUGABOOINTER